โรงเรียนช้างบุญวิทยา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต สามสิบสาม ได้จัดการศึกษาให้เป็นไปตามจุดมุ่งหมายของหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐาน โดยมุ่งเน้นการผลิตผู้เรียนให้เป็นบุคคลแห่งการเรียนรู้ ปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรม และค่านิยมที่พึงประสงค์ในทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ ดำเนินการจัดการศึกษาอย่างมีคุณภาพและทั่วถึง ร่วมอนุรักษ์สืบสานวัฒนธรรมท้องถิ่น ผู้เรียนมีความรู้คู่คุณธรรม ภายใต้การบริหารจัดการแบบมีส่วนร่วม โดยการนำของท่านผู้อำนวยการอุ่นสาลางาม ผู้อำนวยการโรงเรียนช้างบุญคนปัจจุบัน ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า มีนักเรียนทั้งสิ้น สองร้อยห้าสิบแปด คน บุคลากรครู สิบห้า คน พนักงานราชการ หนึ่ง คน ครูอัตราจ้าง สอง คน และครูพี่เลี้ยงเด็กพิการ หนึ่ง คน ครูได้ดำเนินการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน เพื่อมุ่งให้ผู้เรียนได้เกิดทักษะทั้งในและนอกห้องเรียน ร่วมกันพัฒนาคุณภาพการศึกษาให้ได้มาตรฐาน เพื่อสนองนโยบายของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน และจุดเน้นของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต สามสิบสาม โดยเฉพาะอย่างยิ่ง โรงเรียนได้รับคัดเลือกให้เป็นโรงเรียนนำร่อง กิจกรรมลดเวลาเรียน เพิ่มเวลารู้ หนึ่งในเก้าโรงเรียน ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต สามสิบสาม ส่งผลให้ผู้เรียนสามารถแสดงศักยภาพของตนเอง ผ่านกิจกรรมต่างๆได้อย่างเต็มที่ ตามความถนัดและความชอบของผู้เรียน ครูใช้สื่อเทคโนโลยีที่ทันสมัย ช่วยในการจัดการศึกษา กระบวนการจัดการเรียนการสอน เน้นให้ผู้เรียนสามารถแสวงหาความรู้ และพัฒนาความรู้ได้ตามธรรมชาติ และเต็มตามศักยภาพของตนเอง รวมทั้งสนับสนุนให้มีการฝึก และปฏิบัติในสภาพจริงของการทำงาน มีการจัดกิจกรรม และกระบวนการให้ผู้เรียนได้คิดวิเคราะห์ สังเคราะห์ ประเมิน และสร้างสรรค์สิ่งต่างๆ โดยไม่เน้นไปที่การท่องจำเพียงเนื้อหาเพียงอย่างเดียว
พจน์ที่หนึ่งไหม ต่อไปเรามาแทนในพจน์ที่สองสิได้ไหม ก็สามคูณอะไรคะ สามคูณสองแล้วทำไงต่อ ลบสองมันต้องได้เท่าไหร่สี่จริงไหม อ้าวสามคูณสองเป็นหกหกลบสองเป็นสี่อย่างเงี้ย
เทอร์โมมิเตอร์ใช่ไหมครับอ่าทีนี้อันนี้เขาเรียกว่าอะไร ตลับเมตรถูกต้องครับ ตัวนี้ใช้วัดอุณหภูมิ ตัวนี้ใช้วัดความยาวถูกไหมครับ งานช่างงานอะไรทั้งหลาย แล้วครูถามหน่อยว่าทำไมเราต้องผลิตอุปกรณ์สองตัวนี้ขึ้นมาครับ เพราะอะไร มนุษย์เราสามารถบอกอากาศร้อนอากาศหนาวได้เป๊ะๆไหมครับไม่ครับบางคนบอกว่าร้อนบางคนบอกว่าหนาวเชื่อถือได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ไหมไม่เราจะจำเป็นที่ต้องผลิตตัวนี้ออกมาเพื่อชี้วัดอุณหภูมิได้ชัดๆต่อมาครับตลับเมตรคนเราถ้าใช้การกะอย่างเดียวมันแม่นไหมครับไม่แม่นเราจึงต้องอาศัยตลับเมตรตัวนี้ผลิตขึ้นมาถูกไหมครับเพื่อความแม่นยำในการ ทำงานช่างงานไม้ต่างๆถูกไหมครับผม อ่านี่แหละครับเอาเข้าหาเอาเข้าหาตาใกล้ๆแล้วสังเกตดูว่าเกิดอะไรขึ้นโอเคไหมสังเกตดูถูกต้อง สังเกตว่าเกิดอะไรขึ้นตรงกลางแล้วก็ให้บันทึกผลลงไปงงไหม เข้าใจที่ครูบอกนะครับ ยังไงเท่ากันไหมสังเกตโดยใช้สายตาตัวเองอย่างเดียวครับผมลองคุยกันในกลุ่มดู แค่นี้ครับข้อที่สอง ผ่านนะ มีปัญหาอะไรถามกูได้นะครับผม ครูจะให้นำเสนอหน้าชั้นเรียน เตรียมตัวไว้เลย นะครับตัวแทนกลุ่มหนึ่งคนเอาแค่สองกลุ่ม อ่าเหลือเวลาห้านาทีครับเร่งมือครับผม
นักเรียนสังเกตเห็นที่นิ้วชี้ชนกันมีลักษณะเป็นอย่างไร ปรากฏว่าเห็นแต่นิ้วสิ่งรอบข้างไม่ชัด ปลายนิ้วที่ชนกันจะเป็นสีเหลือง ภาพที่เห็นจะเบลอ เหมือนคนที่อยู่ข้างหน้าสลับกัน ตอนที่สองผลปรากฏว่า เมื่อสังเกตด้วยตาอย่างเดียวนักเรียนคิดว่า รูปกเส้นตรง เอ บี กับ ซี ดี ยาวเท่ากันหรือไม่ อย่างไรไม่เท่ากัน รูปขอเส้นในแนวตั้งขนานกันหรือไม่อย่างไร ขนานกัน รูปคอวงกลมที่อยู่ข้างในมีขนาดเท่ากันหรือไม่อย่างไรหากสังเกตด้วยตาเพียงอย่างเดียวไม่เท่ากัน ปรากฏว่าสิ่งที่เราเห็นด้วยสายตาเชื่อถือได้แน่นอนเสมอไปหรือไม่ ไม่เพราะเป็นการคาดคะเน อาจจะมองเห็น ถูกมองผิดบ้าง มนุษย์จึ ผลิตไม้บรรทัดและเครื่องวัดต่างๆขึ้นมา เพื่อที่จะได้รู้ว่ายาวเท่าเท่าที่เราคาดคะเนไว้หรือไม่ สอง นักเรียนจะสรุปผลจากการทำกิจกรรมนี้อย่างไร สายตาของมนุษย์อาจจะคาดคะเนถูกบ้างผิดบ้าง จึงผลิตเครื่องวัดต่างๆ เพื่อที่จะได้รู้ว่าคาดคะเนถูกหรือไม่
อ่าโอเค
มือขึ้นแล้วใช้นิ้วชี้ประกบกัน จากเริ่มแรกนิ้วจะเล็ก พอเริ่มเข้ามาใกล้ๆ นิ้วจะขยายขึ้น จนมาถึงจุดพอสมควร จะมองเห็นนิ้วชัด และภาพด้านหลังจะเบลอ รูปกอไก่ ผลปรากฏผลการทดลอง จากการทดลองสังเกตด้วยตาเท่ากัน รูปขอไข่ จากการสังเกตเสมอกัน รูปคอควาย จากการทดลองสังเกตด้วยตาเสมอกัน
เห็นเหมือนมีส่วนเนื้อโผล่อยู่ตรงที่นิ้วชี้ชนกันถูกไหมครับมันเป็นเนื้อโผล่แต่ที่จริงมันมีไหมไม่มีนะครับเป็นเกิดจากภาพลวงตานั่นเองผ่านไหมโอเคนะครับที่จริงแล้วเนี่ยสองเส้นนี้เท่ากันไหมเท่ากันนะครับใช้วัดวัดเท่าครับเจ็ด เจ็ดจุดเจ็ด เจ็ดจุดหกเท่ากันนะครับผมจะประมาณนี้เสร็จแล้วขอไข่เนี่ยถ้าเธอมองด้วยสายตาผิวเผินเนี่ยสองเส้นนี้ขนานกันไหมครับพอใช้บรรทัดวัดเป็นไงขนานกันไหมเท่าไหมไม่เท่าครับเหมือนวงนี้จะใหญ่กว่าใช่ไหมครับอ่าแต่จริงๆพอวัดปุ๊บมันเท่ากันไหมเท่ากันแต่ดูเหมือนวงขวามือจะใหญ่กว่าถูกไหมครับเพราะเป็นภาพลวงตาเพราะว่าวงกลมเล็กๆเนี่ยเราที่อยู่แล้วเพราะว่าวงกลมวงนี้มันให้วงกลมวงนี้ดูจะเหมือนใหญ่ถูกไหมครับเออโอเคครับที่เธอโดนเส้นตรงเมื่อกี้หลอกถูกไหมกอไก่หลอกมานั่นแหละครับสายตาคนเราเชื่อถือแน่นอนไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับสายตาเราไม่ดีเหมือนสุนัขเหมือนเหยี่ยวนกอินทรีชัดเจนไหมครับอ่าโอเคนะต่อมานักเรียนจะสรุปผลการทำกิจกรรมนี้ว่าอย่างไรกลุ่มนี้สรุปผิดนะครับแก้ไขด้วยไม่ได้ทดสอบสายตาสั้นสายตายาวแต่เราทดสอบความน่าเชื่อถือของสายตาแค่นั้นเองครับผมรู้คนไทยก็รู้ครับเพราะถ้าไม่ผลิตหน่วยกลางขึ้นมาเอาอังกฤษบอกว่าปอนด์คนไทยบอกว่าชั่งคุยกันรู้เรื่องไหมไม่รู้เรื่องถูกไหมครับเด็กๆถูกไหมเวลาชั่งเอาคนนี้บอกว่าปอนด์คนนี้บอกว่าชั่งคนนี้บอกว่ากิโลเวลาไปชั่งของด้วยกันเนี่ยค้าขายกันได้ไหมครับไม่ได้จึงต้องผลิตหน่วยกลางขึ้นมาครับหน่วยนี้เป็นหน่วยสากลรู้จักกันทั่วโลกต่อมามวลครับเราใช้หน่วยกิโลกรัมถูกไหม เสร็จแล้วเวลาครับใช้หน่วยวินาทีกระแสไฟฟ้าใช้แอมแปร์ บอกไปเลยใช้อะไรใช้อะไรบ้างที่ชั่งน้ำหนักได้บ้างอุปกรณ์ที่เธอพบในชีวิตประจำวันต่อมาครับวัดความยาวเธอใช้อะไรได้บ้างเขียนลงไปครับขอไข่ เครื่องมืออะไรวัดอุณหภูมิเธอใช้อะไรเขียนลงไปเสร็จแล้วครับจับเวลาเธอใช้เครื่องมืออะไรเขียนลงไปเลยอะไรจับเวลาได้บ้างได้หมดวันนี้ตอบคำถามครับเขียนโจทย์ลงใส่สมุดนะต่อมา หน่วยของอุณหภูมิที่นักเรียนควรรู้มีหน่วยอะไรบ้าง อนุญาตให้ใช้สมาร์ทโฟนค้นหาได้นะครับโอเคใครมีอินเทอร์เน็ตตามสบายเลยต่อมาครับร่างกายปกติของคนเราเนี่ยมีอุณหภูมิเท่าไหร่ ไม่ทันก็ทำเป็นการบ้านโอเคไหมครับ งั้นวันนี้ก็คงหมดสรุปเกี่ยวกับการเรียนการสอนเท่านี้แล้วมีใครสงสัยอะไรไหม ไม่มีนะครับโอเคงั้นหัวหน้าห้องขอได้เลยครับผม